สวัสดีค่ะ คุณครูชัชดาพันธ์นกแก้ว ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ โดยใช้โปรแกรม Scratch นะคะ ซึ่งโปรแกรม Scratch ที่คุณครูจะใช้วันนี้ จะเป็นตัวโปรแกรม Scratch ออนไลน์นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเปิดเว็บเบราว์เซอร์ในเครื่องโทรศัพท์มือถือหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครูเลือกใช้เบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Edge นะคะ นักเรียนสามารถเลือกใช้เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์มือถือ เบราว์เซอร์เอ่อ Google Chrome นะคะ จากโทรศัพท์มือถือ หรือเบราว์เซอร์ Opera Mini จริงๆมีเบราว์เซอร์ให้นักเรียนเลือกมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูเลือกใช้เบราว์เซอร์ Edge ค่ะค่ะเมื่อเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ค่ะ S C R A T C S M I T อ่าแล้วก็กด Enter ค่ะเราก็จะเข้าสู่โปรแกรม Scratch ออนไลน์นะคะ หน้าตามันก็จะเหมือนกับตัวโปรแกรมที่เราลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราเคยใช้กันนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือยกยกตัวโปรแกรม Scratch เนี่ยค่ะ มาอยู่ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าในระบบออนไลน์นะคะ ที่นักเรียนสามารถใช้ได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเราจะใช้โทรศัพท์มือถือ ให้นักเรียนนะคะเซตนะคะเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะค่ะ นักเรียนหลังจากเซตเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วนะคะอ่าเราก็จะได้เห็นหน้าตาของตัวโปรแกรม Scratch ออนไลน์นะคะ ชัดเจนขึ้นก็คือได้เห็นทั่วขึ้นนะคะ ได้เห็นเต็มๆขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ยนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมก็จะมีตัวโค้ดนะคะ ตัว Customer นะคะตัว Sound เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลย อ่าตัวโค้ดนะคะ ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นชุดโปรแกรมคำสั่งนะคะ ส่วน Costumer นะคะ ก็จะเป็นตัวละคร เห็นไหมคะ นี่ตัวละคร เราจะเรียกตัวละครนี้ว่าตัวสไปซ์แถบที่สามค่ะ แถบ sound ค่ะ ลองฟังเสียงดูได้ค่ะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นเสียงน้องแมวเหมียวค่ะ หรือว่าเสียงเจ้าสไปซ์นั่นเอง เรากลับมาที่โค้ดค่ะ วันนี้เรามาดูบล็อกคำสั่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มใช้นะคะ บล็อกคำสั่งแรกค่ะ บล็อกคำสั่งสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ บล็อกคำสั่งแรก บล็อกคำสั่งสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหรือว่า motion นะคะ ก็คือแผงควบคุมคำสั่งนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นบล็อกคำสั่งสีน้ำเงินทั้งหมดค่ะ เวลาเราใช้เราก็จะใช้การเนี่ยค่ะ ลากบล็อกมาใช้ค่ะ ตัวบล็อกคำสั่งที่สองนะคะ บล็อก look ค่ะ บล็อกสีม่วงๆนี้นะคะ ก็คือ เป็นรูปแบบการแสดงกริยาท่าทางของตัวละครนะคะ ก็คือบล็อก look นั่นเองตัวที่สามค่ะ บล็อก sound คือรูปแบบการแสดงเสียงของตัวละครค่ะ ก็จะเจอสีม่วงก็คือรูปแบบของบล็อก programming ที่เราใช้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบลากวางทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นบล็อกสีสีนะคะ ตัวซาวก็จะเป็นซาวก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วง ม่วงอะไร ม่วงอ่อนลงมานิดนึง อ่ะ ดูตัวต่อไปนะลูก อ่า ตัวสี สีเหลืองค่ะ ตัวนี้เราจะใช้บ่อยนิดนึง อ่า เราจะใช้เนี่ยเวนทงคลิก อ่า ตัวนี้ อีเวนต์ ก็คือรูปแบบการกำหนดเหตุการณ์ เนี่ยค่ะ อ่า เมื่อคลิก อ่า เมื่อต้องการให้ตัวละครหรือว่าเจ้าตัวสไปซ์เนี่ยทำอะไร เราก็ต้องแบบว่าคลิกตัวอีเวนต์นี่แหละค่ะ มาเป็นตัวนำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในส่วนของคำสั่งเนาะ ตอนนี้เราแนะนำโปรแกรมกันก่อน ตัวไปก็คือตัว Control ค่ะ Control ก็คือรูปแบบการควบคุมโปรแกรม เนี่ยค่ะ มันจะมี wait อ่า มี repeat มีทำซ้ำ มี forever มี if มี มี else นะคะ ก็คือทำเมื่อมันจะมีคำสั่งขึ้นมานะคะ ต่อไปสีฟ้าๆค่ะ บล็อกสีฟ้าๆก็คือ sensing ค่ะ ก็คือรูปแบบการตรวจจับของโปรแกรมนั่นเอง สีเขียวค่ะ Operator ค่ะ รูปแบบการดำเนินการของตัวแปรค่ะ ก็จะเป็นบล็อกสีเขียวทั้งหมดค่ะ มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ and or not ทุกอย่างค่ะ จะอยู่ในบล็อกรูปแบบการดำเนินการของตัวแปรก็คือจะเป็น operator ทั้งหมดค่ะ อ่า variable ค่ะ variable นั่นก็คือรูปแบบของตัวแปร เราประกาศตัวแปร ก็จะเป็นบล็อกคำสั่งสีส้มค่ะ อันนี้ my block ก็คือเราสร้างบล็อกของตัวเองนะคะ อ่า อีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่เครื่องหมายบวกนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะลูก อ่า เป็น extension ค่ะ ที่เราจะกดเพิ่มได้ใน Scratch ออนไลน์เท่านั้น ในตัวโปรแกรมที่เป็น Scratch โปรแกรมที่คุณครูลงให้เครื่องคอมพิวเตอร์อาจจะไม่มี extension เพิ่ม แต่ตัวออนไลน์เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมี extension ให้เราอัตโนมัติอะค่ะ อ่า เช่นเราจะเพิ่มโปรแกรม Paint อ่า เพิ่ม Paint เข้าไป เพิ่มอะไรได้อีกอะลูก เพิ่มได้ทุกอย่างค่ะ เพิ่มเสียง เห็นไหม เพิ่มเสียง ดนตรีเราจะต้องแบบว่าดีขึ้น เห็นไหมคะ มี มี มีหลายอย่างให้เราเลือกดูเลย มีตัวแปลภาษานะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือที่เราใช้หลักๆก็น่าจะเป็น Paint ค่ะ ที่ครูได้เพิ่มไว้ให้แล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นงาน Scratch ออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะเลือกตัว sprite ก่อนอื่นนะคะ ก็จะเลือกตัว sprite ที่นักเรียนชอบนะคะ แล้วก็ลบตัว sprite ที่ไม่เอาออกไปนะคะเลือกฉากที่นักเรียนชอบนะคะ แล้วก็จัดตัว sprite ให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมกับในฉากนะคะ นั่นก็คือของครูนี่จะอยู่ที่ x ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า y อยู่ที่ลบยี่สิบสองนะคะ ส่วนโค้ดที่เราจะเขียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นบล็อกบล็อกโค้ดเริ่มจาก Event ค่ะ เป็นธงคลิกค่ะ Motion ค่ะ ก็จะ set go to ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ลบยี่สิบสอง ตามค่าตำแหน่ง x y ของตัว sprite ตัวละครที่เราเลือกนะคะ เลือก move หนึ่งร้อย step ค่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลดหน้าจอตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อจะได้เห็นได้เห็นโค้ดชัดขึ้นนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ โค้ดที่จะใช้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นลุกค่ะ C ค่ะ พิมพ์ชื่อเราได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตามด้วยรหัสนะคะ รหัสนักเรียนนะคะ รหัสนักเรียนมีห้าตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะคะ สำหรับโค้ดก็คือจะมีบล็อกคำสั่งอยู่ สี่บล็อกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะคะ กดตัวที่ขยายนี้ได้เลยค่ะ กดที่ตรงเขียวค่ะ สวัสดี เราชื่อวินัท รหัส ห้าห้าห้า โอเคค่ะ นักเรียนก็แคปหน้าจอนะคะ ส่งคุณครูทางไลน์ได้เลยนะคะ ครูรอตรวจงานอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ